The Secret Line Official Account ตอนที่ 58 เผลอลบ Channel ChatBot ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมไพ่นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ลองของแล้วก็ซนมากๆครับ เพราะว่าไปลองของครับลองลบ Channel ChatBot ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรู้กันครับว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็ก่อนหน้าที่จะไปชมนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆนะครับ จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะครับ กดเข้ามานะครับ จะมี playlist นะครับ สอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ล่าสุดก็คือ Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรม Google Chrome ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ Line Developer นะครับ ใส่เข้าไปในช่องค้นหานั่นเอง ซึ่งลิงก์นี้นะครับผมจะทำการ Copy นะครับไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรง description นะฮะสามารถเข้าไป Copy ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ วิธีการล็อกอินก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ไม่กี่คลิปนี้ครับ โอเค ก็กดที่ตรงนี้นะครับ Messaging นะครับ API นะจ๊ะ โอเค จากนั้นนะครับกด Start Now นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างของตัวนี้นะครับ Developer นะครับ ก็ให้เราเลือก Provider นะครับ ที่เราสร้างก็คือตรงหน้าต่าง Admin ทางซ้ายมือเรานั่นเองนะครับ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ นี่ครับสร้างใหม่เลือก Provider ได้นะครับนี่ครับ โอเค ก็ไปกดที่ Admin นะครับ จากนั้นก็มาเลือก ChatBot ที่เราต้องการลบนะครับนะครับ กดเข้าไปครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่า delete นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะถามว่าต้องการ delete channel นี้ไหมนะครับถ้าเรากดลบไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันครับว่าผลมันเป็นยังไงนะครับ กดเข้าไปในตัว Line Official Account นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ตรงที่จำนวนเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตัวที่ใช้หลักอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เพิ่งสร้างไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือตัว Shop นะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวที่ลบไปนะครับ กดเข้ามานะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเงื่อนไขมันคืออะไรนะครับ ก็กดตัวเครื่องหมาย question mark ครับขวามือบน แล้วก็เลือกตรงที่คำถามที่พบบ่อย แล้วก็ติดต่อสอบถามนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เรามาดูกันที่ตรงคำว่าตั้งค่าตรวจสอบบัญชีนะครับ แล้วก็ดูนะครับวิธีการลบบัญชีนั่นเอง จะปรากฏคำอธิบายนะครับว่าเราลบไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข้อความนะครับโดนลบทิ้งเรียบนะครับ แต่บัญชีมันก็ยังค้างอยู่นะครับ จนกว่าจะถึง 3 เดือนนะครับ ไอ้บัญชีที่เราลบไปเนี่ยครับ มันจะหายไปนะครับ ผมก็ต้องรอนะครับ อีก 3 เดือนนี้เดือน 2แล้วก็ 3 4 5 ก็ประมาณสักเดือน 5 เดือน 6 นะครับ ID ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ มันเป็นบอทก็จริงครับ แต่มันก็จะค้างไว้นะจ๊ะ นี่ครับก็วิธีการลบนะครับสำหรับคนที่อยากจะลบนะฮะ แต่มันก็จะค้างไว้แบบนะ แต่ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ บัญชีด้านบนนะครับ มันจะไม่โชว์นะครับ มันจะโชว์เฉพาะที่ใช้งานเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ครับ อันนี้คือแอดมินเรานะครับนะ ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ไปกดที่ตั้งค่าแล้วก็ Messaging API นะครับ นี่ครับใช้นะครับ มันก็จะโชว์ นะครับ Messaging API ที่เราสามารถใช้งานได้แค่ตัวที่ใช้งานนะครับ ส่วนตัวที่ลบไปก็ไม่โชว์นะจ๊ะ ก็ไปต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ความซนก็มานะจ๊ะ ก็ไปติดตามที่ Facebook Fanpage ได้นะครับ ก็จะอัพคลิปใหม่ๆนะครับ ใส่เข้าไปใน Facebook Fanpage เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆใน Facebook ได้เรียนกันฟรีๆนั่นเอง โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ